สวัสดีครับผมอีกแล้วซีโอนบนะครับวันนี้มากับตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผมเหมาะกับแม่บ้านใช้ยกของขึ้นหลังท้ายรถกระบะหรือเป็นร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างร้านขายปุ๋ยนะครับผมอย่างนี้เหมาะมากเลย2รุ่นนี้เลือกเอาเลยครับว่าจะเอารุ่นไหน ขวามือผม200กิโล ซ้ายมือผมคือตัว400กิโลนะครับผม เราจะมาใช้กันดู อยากเหยียบ2ขาพร้อมกันเลย แต่มันทำไม่ได้ ตัวนี้200กิโลนะครับ200กิโลเราจะแบ่งเป็น2อย่างนะคือจะเป็นล้อเล็กกับล้อโตเราเรียกล้อเล็กกับล้อโตล้อเล็กหมายถึงว่ามันจะเข็นหมุนรอบอย่างนี้ได้เลยเดี๋ยวผมทำให้ดูขอยกขึ้นก่อน นี่จะเข็นหมุนอย่างนี้ได้เลย นะครับผม อย่าลืมครับตัวนี้ประกันด้วย1ปีนะครับเอาง่ายๆเลยตัวนี้ที่อื่นก็มีขายถูกกว่าแต่ประกันไม่ประกันผมไม่รู้คุณภาพดีไม่ดีผมไม่รู้แต่ของเราเห็นชัดๆครับ อย่างนี้มีประกันมีทีมงานซ่อมระบบไฮดรอลิกมีซ่อมหมดไม่ทิ้งไปไหนไม่หนีไปไหนครับ ตัว400ตัว400นี้ข้อดีคือแถมถาดให้ด้วยนะครับผมจะเป็นถาดเหล็กอย่างนี้เลย แถมไปเลยครับให้กับลูกค้าแล้วเสาก็เป็นโครเมียมอย่างนี้ครับเงาเงากิ้งๆแต่ความรู้สึก400นี่ดูดีกว่า200มากเลยนะ เหมือน รถกระบะกับรถเก๋งอะ smooth เลยอะกระบอกมันดีกว่าเยอะพอสมควรครับแต่ก็แลกกันด้วยกันราคาเนาะ เราก็พูดกันตรงๆครับลูกค้าคนซื้อขายด้วยกัน400กิโลก็อย่างนี้ เหมือนกัน เข็นหมุนนะครับผม ตัวนี้ความสูงเท่ากันเลยไหมเนี่ยเดี๋ยวผมวัดให้ดู ตัวนี้ได้ประมาณสัก90โดยประมาณ ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก87 88โดยประมาณตัวนี้มันเรียกรุ่นอะไรนะ85เซนใช่ไหมSDDJ S4085 ครับ SDDJ S4085 ตัวนี้ก็เรียกรุ่น200กิโลแม็ก200กิโลนะครับผม ถ้าเป็นตัว รุ่น400ก็จะมีพวก load center ให้ดูด้วย ความแข็งแรงมันทนทานมากครับตัว400เนี่ย ผมนอนลงไปเลย <laughs> ไม่ ติด มี CE ทั้งคู่นะครับผม CE ก็คือมาตรฐานส่งออกยุโรป แล้วบริษัทของเราก็อยู่ที่บางนาตราดกม 18 หรือลูกค้าสะดวกที่สาขากรุงเทพก็ไปได้ตรงที่สมาคมชาวปากใต้นะครับ ตรงนี้ถ้าสมุทรปราการเราจะติดถนนเลย มี ISO ด้วยบริษัท ISO 9001-2015 นะครับผมทุกอย่างมีตัวมีตนหมดนะครับผม หรือลูกค้าจะเข้าไปดูใน ร้าน Multi-X ที่ Shopee หรือ Lazada ก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันครับ ลองเทียบกันดูเลย ผมก็อยากให้เทียบเห็นการใช้งาน โอเคครับ งั้นฝาก 2 รุ่นนี้ด้วยครับ 200 กิโล แล้วก็ตัว 400 กิโลแมนนวลครับผม สวัสดีครับ